กินข้าวนำกันนะครับเด้อ ตั้งแต่เลิกงานมาครับ ถอดชุดพนักงานกัน เมื่อย มื้อนี้ครับ เฮ็ดกับข้าวง่ายๆ กิน ยำปลากระป๋อง แล้วก็ไข่เจียว ไข่ทอด แล้วก็น้ำพริก พริกแมงดา น้ำพริกแมงดาของพ่อใหญ่คนตื่นธรรมนะครับ มากินข้าวนำกันครับ แซ่บครับ น้ำพริกแมงดา แซ่บอยู่ พริกแมงดาเพิ่นก็ ยำปลากระป๋องครับ พริกแมงดามีใส่มะขามเปียก ไข่เจียว เอากินข้าวแล้ว ข้าวแล้ว นี่แล้ว แล้ว เป็นมาอยู่บ้านนะครับ เฮ็ดงานมื้อนี้เมื่อยหลาย เฮ็ดกับข้าวยากๆ ก็เมื่อยนะครับ เลยเฮ็ดกินง่ายๆ จะได้พักผ่อนครับ กับข้าวได้กินไว เราก็ได้ไปอาบน้ำพักผ่อนไวนะครับ สวัสดีครับ กินข้าวนำกันนะครับ เลิกงานมา เมื่อย มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยังกินหลายนะครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ ยำปลากระป๋องแล้วก็ทอดไข่ แล้วมีน้ำพริกแมงดาของพ่อใหญ่ตื่นธรรมอะ ลาวซื้อหยังครับ บ่ฮู้จักครับ สวัสดีครับกินข้าวแลงกันนะครับ เด้อผมเลิกงานมาครับ เมื่อยแฮงมาเนี่ย เฮ็ดกับข้าวง่ายๆกินนะครับ มียำปลากระป๋อง ไข่เจียวแล้วก็ น้ำพริกแมงดาของ พ่อใหญ่ ตื่นทำนะครับเราสื่ออย่างอาจารย์เบียร์ว่ะ สั่งน้ำพริกเพิ่นมากินกับน้ำพริกแมงดาแซ่บอยู่เด้ครับ กินข้าวกันนะครับเด้อ เดี๋ยวยังกินข้าวกันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็มีส่ำนี้นะครับ เฮ็ดง่ายๆครับ เมื่อย เฮ็ดกับข้าวแบบนั่นก็นานได้กินอันนี้ก็ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวพักผ่อนนะครับ มาครับกินข้าวนำกันครับแซ่บครับ ยำปลากระป๋องไข่เจียว กับข้าวพื้นๆเลยนะครับ แล้วข้าวพื้นๆกินง่ายๆ เมื่อยมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวหลายบ่ได้เฮ็ดกับข้าวยากๆครับ มาครับกินข้าวนำกันครับ สุชาดา ยุคบุญปัญญา สวัสดีครับทักทายครับ นี่เพียวเดี๋ยว ทักทายด้วยครับเด้อ สุชาดา ขอบคุณนะครับขอบคุณที่คอมเมนต์มาทักทายกันนะครับเด้อ กินข้าวแลงกันครับ แซ่บครับ ทักทายครับสุชาดา ยศปัญญาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ คุณที่มาทักทายกันนะครับเด้อ สวัสดีคนผู้คนที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับกินข้าวกันครับ อาหารเพื่อนๆครับกับข้าวเพื่อนๆยำปลากระป๋อง ไข่เจียวครับ มีน้ำพริกแมงดา กินง่ายๆนะครับ <laughs> ยำปลากระป๋อง น้ำไข่เจียว น้ำพริกแมงดาอาจารย์เบียร์นะครับผมสั่งมานะครับ สั่งลองมากินเบิงเพิ่นว่าแซ่บคักแซ่บหนานะครับ ลองกินเบิง แซ่บอยู่ครับ ออกมันใส่มะขามเปียก เพิ่งเลิกงานมานะครับ เพิ่งเลิกงานมาก็ ให้เขาง่ายๆกินกันครับ ยำปลากระป๋องกับไข่เจียว ครับขอบคุณเพื่อนนะครับวันนี้ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวตักข่าวอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวตักข่าวจะเช้าครับเดี๋ยวครับเด้อขอบคุณหลาย แชทมาทักทายกันได้เลยครับเด้อมีข่าวกันครับ ยำปลากระป๋องครับ แซ่บครับ มีน้ำพริก โฆษณาสิเป็นอย่างให้เพิ่นเบิ่งสิเป็นอย่างของกูนะครับ พริกแมงดา ของคนตื่นทำนะครับ พญายรัศมีพญายเบียร์ จานเบียร์ สั่งมา1กระปุกเอ้ย3กระปุก พริกแมงดาครับ ของอาจารย์เบียร์ อาจารย์ตื่นทำ สวัสดีครับสวัสดี คนที่เข้ามาชมใหม่นะครับเนาะมีข่าวกันครับ ยำปลากระป๋อง แซ่บๆครับ เฮ็ดกินง่ายๆครับก็ของง่ายๆ ไข่เจียวแสนอร่อย น้ำพริกแมงดาของอาจารย์เบียร์ <coughs> จะมาคุยมาทักทายกันได้นะครับเด้อ ทางใดฝนตกแน่เนาะทางครับฝนตกบ่ครับ อยู่นี่ ตก พอดินหลายเลยครับ ตก เกือบเบิดมื้อนะครับเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดแต่ตกบ่แฮง ดินบ่เปียกย้อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญมาทักทายกันได้นะครับเด้อ พี่น้องอยู่ ทางบ้านฝนตกแฮงบ่เนาะครับทางนี้ตกพอ เหี่ยวจักจั่นว่าแฮงกว่า นี่เฮ็ดงานเมื่อยนะครับเมื่อยแฮง ผมก็เลิก5 โมงมาก็ เฮ็ดกับข้าวก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวแบบยากนะครับ เฮ็ดกินแบบพื้นๆนะครับ ยำปลากระป๋องทอดไข่ กินแล้วก็อาบน้ำพักผ่อนนอน ตื่นก็ไปเฮ็ดงานใหม่นะครับ วนลูปอยู่จั่งซี้นะครับนะ หา <coughs> อยู่หากิน หาเช้ากินค่ำคือว่าล่ะครับ สวัสดีครับ กินข้าวนำกันนะครับอิ่มแล้วล่ะวะ <laughs> ได้ ยำปลากระป๋อง ไข่เจียวครับ ผมอิ่มข้าวแล้วผมก็สิทำ ธุระผมต่อผมก็สิให้ข้าวน้องหมาให้ข้าวหมานะครับอยู่บ้าน ก็สิลงไลฟ์ส่ำนี้นะครับเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ